จะไปปราบปีศาจที่บ้านร้างกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรามาปราบปีศาจหรือมาปราบผีวะเนี่ย ปราบปีศาจที่เพื่อนปราบปีศาจ โอเคเพื่อนเรามาถึงบ้านร้างแล้ว แล้วนั่นมันตัวแล้วนั่นน่ะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นซอมบี้ ปีที่ผ่านมาเราเจอปีศาจบ้างไหมเนี่ย เจอสิเพื่อน แต่ว่ามันน้อยแล้วกัน โอ้โห เจอแต่ซอมบี้ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกันนั่นแหละ โอเค โอเค stealth โอ้ยกล่อง stealth มันไม่น่าจะรู้หรอก โอเค กันละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันรู้ตัวแล้วมั้งเนี่ย โอเคฉันจับมันได้แล้ว ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในบ้านร้างเลย โอเคโอเคเพื่อน โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยอื้อหือกล่องนี้ก็ขวางศพนี่ก็ขวางตรงนี้ปื้อไปไกลดิ โอเคเข้าไปข้างในเลยเพื่อน โอเคเข้ามา รอด้วยรอด้วย ว้ายอุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อโอเคโอเคมันเป็นเพียงแค่โมเดลมันเป็นเพียงแค่โมเดล ตกใจหมดเลยโอ้โหขนาดนี้นะก็ยังตกใจอีกนะก็ชอบเป็นคนตกใจง่ายนิดนึง โอเค ไปไกลดิโมเดล ไปต่อไปต่อ ไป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 กันต่อเลยไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้ยยังไม่ตาย มาต้องร้องเลย เฮียตายแล้ว โอ้โหมีซอมบี้เด็กโปกด้วยเด็กกระโปรงกันลุมกระทืบแม่งเลยนี่ลุมกระทืบไปลุมกระทืบจนขาขาดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันซ้ำต่อให้ เด็กกระโปรงก็ซ้ำต่อซ้ำต่อโอเคตอนนี้เราเดินมาเรื่อยจนเราใกล้ถึงทางออกอีกฝั่งหนึ่งของบ้านแล้วแล้วนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ โอ้มีซอมบี้ขนาดยักษ์ด้วยว่ะ จะใหญ่แค่ไหนก็เจอปืนกลเบาฉันหน่อยเป็นไงย่า ย่าพอแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วโอเค ปืนนายโคตรแรงเลยโอเคดูเหมือนว่าเราจะปราบพวกปีศาจในบ้านนี้เสร็จแล้วที่จริงมันไม่ใช่ปีศาจมันเป็นซอมบี้ แต่ก็นับด้วยแล้วกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอะไรบนฟ้าวะนั่นน่ะ
Amogus.